ตัวโดยประมาณนะพี่นะตีเฉลี่ยสองร้อยสี่สิบแล้วกันเพราะว่านับกันแบบว่าคร่าว
แป๊บนึงนะเดี๋ยวให้พวกนั้นมาเคลียร์
ๆได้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  ต่อไปกระสอบที่เก้า อ๋อ เอฟ เจ เก้าสิบเจ็ด สองร้อยสี่สิบตัว อ่าต่อไปกระสอบที่เก้านะคะ ลีวายรุ่นห้าศูนย์ห้าค่ะ ป้าย Human ค่ะ ของสวยของดีค่ะพี่ภูมิใจนำเหนือ
กินข้าวแล้วมา
สลับกันก็ได้ไม่ผือพีพีให้แปะ
นี่ให้ก็ทำกินข้าว
ให้ให้แกไปเลยเดี๋ยวเขาทำเองเอามาตั้งไว้ให้เขาก็พอ
ใครกินข้าวหรือว่าใครว่างหรือว่า
ว่าเรียกมาแล้ว
เรียกมาเลย
เออพี่ไปกินก่อนได้เลย ที่
เดี๋ยวช่วยเสร็จ
ฮะ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
อ๋อ
ยกขึ้นบางใช่ป่ะยกขึ้นบาง แล้วค่อยวางนะวางแรงมันหักนะ แล้วค่อยลง แต่กินข้าวแล้วก็สลับกับพี่หมีนะ
ให้พี่หมีไปกินข้าวก่อนต้นกินข้าวยัง โอเคเดี๋ยวต้นอยู่ปุ๊ อันนี้ยกกันสองคนน่ะยกกันสองคน
เขาบอกเดี๋ยวมา
ยกกันสองคน ต้นต้น มายกอันนี้ก่อน
ไม่ยก
อ่า สองคนสองคนให้ให้ยกอันนี้ออกไปก่อนนะยกกองนี้ออกไปก่อน แม่เนี่ย เออ
ทุกคนอยู่ได้ไหม
อืม
ไปเลยมาถ่ายรูปไปตั้งคนละมุมมา
หนักไหมพี่หมี
ไหวบ้างพี่จำได้กินข้าวไม่มีแรงแล้ว
ไม่ต้องยกพี่ไป อ่ะ ต่อไปนะคะต่อไป ไหนอ่ะ ลูกค้า ได้ไหมคะได้ไหม
ไอ วายซี
ไปเลยมาถ่ายรูปไปตั้งคนละมุมมา
แปดเออ่ะ
อ่ะ
เราจะโชว์ลูกค้าห้าพันห้า
เฉพาะกระสอบที่เปิดรีวิว
แล้วนี่กระสอบใหม่
กระสอบใหม่ราคาปกติ
ตามราคาในชีตเลย
ใช่
รีวิวขายแล้วใช่ไหม
ว่างอยู่ ที่จัดราคาโปรเฉพาะกระสอบรีวิว ค่ะมาค่ะอีกหนึ่งรายการนะคะลีวายรุ่นห้าศูนย์ห้าเปิดกันเยอะมากจริงๆค่ะพี่เปิดกันเยอะมากจริงๆเปิดกันแบบไม่รู้กี่กระสอบแล้วนะคะเยอะเยอะมากๆเลยลีวายรุ่นห้าศูนย์ห้าค่ะ ลีวายรุ่นห้าศูนย์ห้านะคะสำหรับลูกค้าที่ตัดได้เลยพี่ต้น สำหรับลูกค้าที่ อยากขายห้าศูนย์หนึ่งแต่ บางคนยังขายห้าศูนย์หนึ่งไม่เป็นใช่ไหมเขาก็จะชอบขายห้าศูนย์ห้ากันเพราะว่าทรงของ ห้าศูนย์ห้าเนี่ยมันก็จะออกคล้ายกับห้าศูนย์หนึ่งเลยมันจะเป็นขากระบอกอะไรเงี้ยนะคะซึ่งบางทีเนี่ยเราดูเผินๆเนี่ยมันมันอาจจะดูไม่ออกเลยว่า อันนี้คือห้าศูนย์ห้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะใครสนใจรีวายรุ่นห้าศูนย์ห้าป้าย Human Fly นะคะ แคปข้อความหรือแคปหน้าจอรูปนี้ทักแชทแจ้งแอดมินได้เลยนะคะยังมีพร้อมส่งและลูกค้าท่านใดที่ต้องการให้รีดค่าบริการในการรีดนะคะห้าศูนย์ห้ากระสอบละสามร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะพี่หาพี่ก็ไม่เสียเวลาในการทำของทำผ้านะคะถามว่าห้าศูนย์ห้าเนี่ยจะมีห้าหนึ่งเจ็ดปนไหมแล้วแต่บางกระสอบนะพี่แล้วแต่บางกระสอบบางกระสอบก็จะมีห้าหนึ่งเจ็ดประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัวบางกระสอบก็จะไม่มีห้าหนึ่งเจ็ดเลยนะคะตั้งแต่ที่ปูเปิดมาลูกค้าเปิดรีด หรือแบบเห็นมาเยอะๆนะคะมันแล้วแต่กระสอบเลยบางกระสอบก็จะไม่มีห้าหนึ่งเจ็ดบางกระสอบก็ มีประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัวแต่ บอกกันเลยว่าห้าหนึ่งเจ็ดนะพี่นะ ก็เอาไปด้านหลัง ถ้า ถ้าพี่ ซื้อกระสอบที่มันเป็น ห้า ห้า ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์ห้า หนึ่งเจ็ดอะซื้อเป็นกระสอบแบบนั้นอะแพงนะประมาณ สองหมื่นแปดพัน นะตกตัวหนึ่งสองร้อย สองร้อยแปดสิบบาทนะ เพราะว่าห้าหนึ่งเจ็ดเนี่ยมันมันเหมือนไม่ไม่ผลิตแล้วหรือไงไม่รู้นะพี่มันหายากมากเลยนะตอนเนี้ยมันแทบจะคือส่วนใหญ่จะเจอห้าสองเจ็ดแต่จะไม่เจอห้าหนึ่งเจ็ดเลยอืม น้อยมากค่ะพี่น้อยมากนะคะ ไซส์ก็จะออกเป็นไซส์สวยๆค่ะรีวิวเยอะมากแล้วค่ะพี่ขา ห้าศูนย์ห้าตัวนี้นะคะรีวิวเยอะมากแล้วหนูมาตอกย้ำให้พี่ดูกันอีกสักครั้งหนึ่ง นะคะมาตอกย้ำให้พี่ดูอีกสักครั้งหนึ่ง ว่า งานป้าย Human ตัวนี้นะคะ งานออกแบบไหนสวยงามมากขนาดไหนนะคะพี่ เนี่ย เอวสามสิบยาวสามสิบสอง คือไซส์สวยมากค่ะไซส์ดี นะคะเอวสามสิบค่ะยาวสามสิบสอง ใครที่ชอบห้าศูนย์ห้านะคะป้าย Human รีบทักแชทแจ้งน้องแอดมินได้เลยเอวสามสิบสี่ยาวสามสิบสี่ค่ะ วันนี้คือเราเปิดกันแต่งานแบบสุดยอดนะคะงานที่มันเป็นแบบ rare item ว่าไปว่าไปว่าไป เอวสามสิบสี่ค่ะ เอวสามสิบสี่ค่ะ เอวสามสิบสองค่ะพี่ ต้นดึงกระสอบขึ้นมาอีก เอวสามสิบสี่ค่ะยาวสามสิบนะคะ ใครชอบห้าศูนย์ห้าดูไลฟ์นี้อยู่แล้วรีบทักแชทมาได้เลยเอวสี่สิบค่ะ เอวสามสิบสี่ค่ะ เอวสามสิบหกนะเป็นไงไซส์สวย เอวสามสิบสามนะคะความยาวก็จะทั่วไปเลยพี่จ๋าสามสิบ สามสองนะจ๊ะเอวสามสิบหกค่ะ ตัวนี้หมึกแดงนะคะป้ายแคร์ค่ะงาน made in กัวเตมาลาค่ะ หมึกแดงค่ะ เอวสามสิบหกค่ะ อ่าใครที่ชอบนะคะพี่ขา เอวสามสิบสองค่ะ อ่ะต้นดึงกระสอบขึ้นมาอีก เอวสามสิบหกค่ะพี่ เอวสามสิบสี่ค่ะ ซิปอยู่ครบนะคะอาจจะไม่ได้ติดให้นะพี่นะในบางตัวนะเอวสามสิบสาม แจมแจมแจม เอวสามสิบยาวสามสิบค่ะพี่ ดูความสะอาดของผ้าเอาได้เลยนะคะพิจารณากันเอาเลยพี่จ๋าห้าศูนย์ห้า Human Fly เอวสามสิบหกค่ะพี่ เอวสามแปดกระบอกเล็กผ้ายืด เอวสามสิบ ไซส์อย่างสวย เอวสามสิบสองนะเป็นไงไซส์สวยมาก เอวสามสิบสี่ค่ะ สามสิบแปดสีบลูยีนค่ะ งามที่สุดค่ะ เอวสามสิบแปดป้าย อาร์ ค่ะ ป้าย อาร์ นะคะ ผ้าเนื้อทรายจ้ะ ตัวนี้ก็ผ้าเนื้อทรายนะคะ เอวสามสิบสองหุย ไซส์ดีมากค่ะพี่ เอวสามสิบสามป้าย อา ค่ะพี่ค่ะ รีบนะคะ ห้าศูนย์ห้าป้ายนี้ขายดีค่ะ เอวสามสิบสี่ค่ะ สามสิบสี่ค่ะ ไม่เป็นไร เอวสามสิบหกพี่ สามสิบหกค่ะ อ่ะพี่ออยต่อพี่ปูหน่อยเลยพี่ปูรับสายแบบนึง
โอ้กี่ตัวเนี่ย
สอง อ่ะต่อเลย ปูรับสายแล้ว
ไซส์กำลังสวย เอวสี่สิบ ตัวใหญ่ ตัวเดียว
ใช่ ตัวที่สองตัวที่สองพี่ปูเพิ่งเจอตัวที่สอง
อ๋อ ส่วนใหญ่เอวประมาณสามสอง ไซส์ใหญ่คล้ามาไม่กี่ตัวเองค่ะ ไซส์สามเอ็ด
ไซส์ไซส์ส่วนใหญ่ สามสิบถึงสามสี่จะเยอะ
ใช่ สามสิบสามเอ็ด
สามแปดสี่สิบประมาณสักห้าหกตัวอะไรเงี้ยในกระสอบ
อ่า เนี่ยไซส์สามเอ็ด งานสวยมาก ไซส์ก็สวย
เอาตรงๆพี่อ๋อมองไม่เห็นเออ
สามสี่ อืม ไซส์สามสี่คือส่วนใหญ่ไซส์มาตรฐานนะอันนี้ป้ายขาว ไฟแท็บ ไฟแท็บ สามสี่
อ๋อเรียกพี่โก้อะ
อ่าพี่ต้มรับก่อนก็ได้ อืมสีดำ คละสีนะคะ สียีนสีดำส่วนใหญ่ อาจจะมีสีครีมบน ไซส์สามสิบ ไซส์กำลังสวยอะ่ะ
อืมโอ้ยผ้าสะอาดเนาะ
ใช่
ผ้าสวยผ้าสวย
ผ้าสวย ตูดเป้าไม่ย่นไม่บาง ใครสนใจ เช็ดมาได้เลย ยังมีว่าง กระสอบว่างยังมี นี่ไซส์สามแปด คละไซส์แต่ว่าส่วนใหญ่ไซส์อยู่ประมาณสามสิบสามสองสามสี่ ผ้าสะอาดมากเลย สามหก เซต สามสาม สามสี่ ไซส์งานสวยนะปลายขาคือสภาพดีมากเลย อ่ะ อืมปลายขาว
ไปอา สวยมาก
อ่ะอันนี้ปลายอาอุ้ยสีดำเข้มมาก ใช่
ใหม่
ผ้าใหม่มาก
ปะตรงนี้เป็น น่าจะเป็นรุ่นพิเศษ
อ๋อรุ่นพิเศษใช่ไหม
ไว้โอ๊กลองดูด้านใน มันจะมีมันจะมีแถบบอกอยู่ใหม่มากเลย
ใช่ เหมือนผ้ายังไม่ผ่านการใช้งานเลย สีเข้มมากสวย สียีน ไซส์สามสี่ไซส์กำลังสวยเลยอะ แล้วห้าศูนย์ห้าเนี่ยมันเขียน C นี่คือรุ่นของมันปะ
ขากระบอกเล็ก
อ๋อ
มันจะเป็นรุ่นขากระบอกเล็ก
อืมรุ่นขากระบอกเล็ก Made in ยู เอส เอ
ตัวนี้เป็นอ่าไหนพี่พูดดูหน่อยดิ
ใช่ มันเขียน ยู เอส เอ
อ๋อตัวนี้งาน ยู เอส นะเป็นหมึกแดง
ใช่อันนี้ก็ ยู เอส
หมึกแดง
ไม่ได้ดูหลายตัวเลยนะแล้วของ ยู เอส หรือของอะไร
นี่ไงแคร์อยู่ด้านใน โอ้
อ๋อ
ยู เอส เอ
อ๋อ
อ่า
แค่ตัวเนี้ย
จะเป็นรุ่นหมึกแดงนะคะงาน ยู เอส ค่ะ
แค่ตัวเนี้ย
นี่ ที่เจอแบบนี้ก็เอาไปคัดแยกทำราคากันนะคะตัวนี้ก้านดำด้วยจ้า
ใช่ อ่า อ๋อ
นี่นะเห็นไหม
ปิดหน้าเขาเลยปะ
ก้านดำ
อ๋อกระดุมกันดำ
ใช่
เพิ่งเพิ่งสังเกตลายลายลายอย่างเลย
อ่าลองดู
นี่ไม่ใช่
ก้านอะไรก้านขาว
กันขาวแต่ด้านหลังมันเขียน ยู เอส เอ วะ
ยู เอส เอ นะตัวนี้เอ่อเป็นโอ้ยตัวนี้งานรุ่นเก่า
ใช่ จริงเหรอ ไม่ดูแถบเลย
ตัวนี้งานรุ่นเก่าดูแตกด้านในดิ นั่น
<laughs> อืม
เย็บสองสี นี่ดูกระดุมตอก โอ้โหดูโค้งดิ งานสมัยก่อนเนี่ยดูดิเนี่ย
โอ้โห
เนี่ย โอ้ยงาน ยู เอส บี เอาไปไปไป
อ่า ยู เอส
แจมแจมค่ะ
อ่าใครสนใจนะคะห้าศูนย์ห้าป้าย Human รีบทักแชทมานะ ไซส์สามสาม เม็กซิโก งานไซส์โอเคเลยอะไซส์เล็กๆไม่ใหญ่เกิน และไอ้ไอเนี้ยหมึกหมึกเนี่ย
ไม่แน่ใจอะข้ามเลย
ข้ามมาเลย
มา ช่วยต่อ อยากจะจามมากเลย อยากจะจามมากเลยตอนเนี้ย หมึกแดง
หมึกแดงเหรอ
อืม เอลสามสิบสี่ป้ายแคร์เม็กซิโกไหม
ก็
ค่ะตัวนี้ป้ายแคร์หมึกแดง การปกตินี่หมึกแดง อืม นี่ เปิดเยอะมากแล้วนะห้าศูนย์ห้านี้เราเปิดเยอะมากเลยนะคะ
เพิ่งสังเกตห้าศูนย์ห้าปกติตรงนี้มันจะสีดำ
ใช่
สังเกตใหม่ละ
เราเปิดรีวิวกันเยอะมากเลยค่ะ
เปิดเยอะจริง
ห้าศูนย์ห้าเพราะว่าลูกค้าให้รีดค่อนข้างเยอะนะคะลูกค้า เปิดให้รีดกันค่อนข้างเยอะ อืม ไซส์ก็ถือว่าสวยงามค่ะพี่ สวยงามเอวสามสิบสี่ค่ะ ตัวนี้ผ้าเนื้อทรายค่ะ เอวสามสิบแปดผ้าเนื้อทรายนะคะ อ่าดูเนื้อผ้า นี่ตัวนี้เป็น ซี ที กระบอกเล็กค่ะ ไว้แท็บนะคะ ตัวนี้เป็นไว้แท็บนะคะ
ได้หลายตัว
เอวสามสิบหกนะคะตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นขากระบอกเล็กนะคะ อืม
ไม้แท็บได้หลายตัวมาก
ใช่ นี่ก็เป็นรุ่นขากระบอกเล็กนะคะรุ่นขากระบอกเล็กนะผ้ายืด อ่า มาจ้ะห้าศูนย์ห้านะคะห้าศูนย์ห้าป้าย Human ค่ะใครสนใจแคปหน้าจอคลิปนี้ไลฟ์นี้มานะพี่นะทักแชทแจ้งน้องแอดมินมาได้เลยนะคะโอเคสำหรับเปิดรีวิวงานรีดรอบเช้าขออนุญาตแค่นี้เนาะเก้ากระสอบไปเนาะนี่ยังมีอีกเยอะที่ว่าไปรีดโดยที่เราไม่ได้เปิดไลฟ์นะคะเพราะถ้าเอามัวเปิดไลฟ์ทั้งหมดเลยเนี่ย
วันหนึ่งก็ไม่ใช่
ก็วันหนึ่งก็ไม่จบค่ะพี่
แต่ไม่ได้รีดด้วย
ใช่แล้วแถมไม่ได้รีดด้วยเพราะว่างานรีดเนี่ยลูกค้าเปิดรีดกันค่อนข้างเยอะนะคะโอเคสำหรับรีวิวทั้งหมดนี้นะคะลูกค้าท่านใดสนใจสินค้ารายการไหนที่ยังมีอยู่แคปหน้าจอนะคะแล้วทักแชทมาได้เลยนะคะเดี๋ยวปุ๊จะตัดคลิปเป็นช่วงๆแล้วเดี๋ยวลงโพสให้ทีละทีละคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่กับไลฟ์ถัดไปไปแล้วสวัสดีค่ะ